สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่อง หนังเรื่องแรกของเพชรา เชาวราษฎร์คือเรื่องบันทึกรักของพิมพ์ฉวี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า โดยเธอแสดงคู่กับมิตร ชัยบัญชา สร้างโดยจินดาวรรณภาพยนตร์ กำกับการแสดงโดยศิริ ศิริจินดา ถ่ายทำแบบสีธรรมชาติ สิบหก มม.ให้เสียงพากย์สด โดยเป็นหนังเรื่องแรกของเธอ ก่อนที่มิตร เพชราจะกลายมาเป็นดาราคู่ขวัญของวงการภาพยนตร์ไทยในเวลาต่อมา เพชรา เชาวราษฎร์ หรือชื่อจริงนางเอก ชาวราษฎร์ เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด